กลับสำนักงานครับ สวัสดีครับ เตยล่าแล้ว เดี๋ยว เออเสือสมนะไหม
ไป
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันอันมีมีแต่คนย่องนะลูกเด้อ
อ่า
พัฒนาไปเรื่อยๆอ่าพัฒนาไปเรื่อย
ไปจากไหนแม่
เฮาบ่ได้เสียหน้าเด้อย่องอยู่สำหรับเฮาเป็นนั่นนั่นนั่น
เอ
จ้าง
ๆยังบอกให้แม่อยู่ว่าไปจ้างมานี่ม่วนบ่เนาะม่วนบ่ม่วนก็เบิ่งเอาเลยว่ะ
โอ้บัดนี้ย่องใครอยู่ไทยบ้าน
อันนี้ก็เจ้าบอก
ย่อง
เบิดแล้วบอกว่า
ไปนอนฟังดนตรี
ปีหน้าเอาไม่เด้อปีหน้าเอาไม่เด้ออยู่
เสียงบ่ดังพอดีพอดี
เบิ่ง
พอดีอะพอดีแม่
เจ๋งเจ๋งปังปัง
บุญหนาฟ้าไม้เนาะฮะได้มาอีกมายามไม่
โอ้ยไปว่าจะได้มาเล่นอยู่ตรงนี้แล้ว
ทานมาหนองคายมาโทรหาแม่โลด
ครับ
มาแต่ได้มาเล่นพระธาตุล่าหนองแล้วไปขอพ่อเพิ่นเด้อบอยสิริไส้เนาะเด้อล่ะเนาะ
บอยสิริชัยมาดังอยู่นี่ล่ะลูก
แม่พวกแม่จ้างสองปีซ้อนเลยนะ
ครับ
บอยสิริไส้
เดี๋ยวไปไหว้ปูอยู่ว่าได้ไปไหว้ปู
คือเนี่ยแจ้งปัญหาให้เขาไปละ
ถ้ากันไปว่ากันไป
ก็ยังไปเห็นกันรูปไอ้ยนอยู่
อ่า
พ่
อย่น
พ่อยายเปียงยายหยังไปยายเปียงแม่ย่นน้อยเฮ็ดดังใหม่ๆมาตายไฟสดตาย
แม่ครับ
เออ
เป็นพระเอกเป็นพระเอกเป็นหัวหน้าเป็นโอ้ยพ่อแม่เขาเป็นรับมวนเหมือนแม่สนับลูกกันได
หัวหน้าวงครับ
คนเซ็นสัญญาก็อยู่นี่ คนจ่ายเงินก็อยู่นี่
นี่คุณแม่เจ้าภาพ อันเป็นเส้นต่อกระสันเลียนเชิญแม่กบเลียนเชิญเซ็นสัญญาต่อปีหน้า
ทายจังทางไหนวะไม่เห็น
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อแม่อบอุ่น
เซลฟี่บ่เป็นนะ
อบอุ่นแห้งอบอุ่นแห้ง
จ้า
อันนี้โดด
เอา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 
เดี๋ยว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 เออเนี่ย ไปครับ เดี๋ยวไปลอกข้างหลังเด้อแม่ เตยล่าแจ้งโคโลก็ไม่ใช่กบสองคน พี่น้องครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆมื้อนี้ สอดแจ้งอีหลีแบบ แจ้งจางปางนะครับ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวก็ยัง ให้การตอบรับ ครับ ตอนนี้ก็ กำลังเก็บ บรรยากาศสดๆครับ ฝั่งเวที นะครับ ศิลปินก็เก็บของเก็บอย่างเดินทางต่อ
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ย
เป็นจังไดแน่
ถ้าผัดมาเล่นอยู่น้ำโขงกับพากันไหลลงไหลลง เสียงอะไรคือน้ำนี่แหละ
โอ้ย
มวนกับมวนมวน
เออ
หนังกลางแปลงมือขึ้น
โอ้ย ตัวที่นางจังไดแม่ระหว่างสี่หมอลำม่วนม่วนพอนะปีหน้าก็เลยว่าสิจ้างหนัง
มวน หมอลำมวนครับแต่ว่าปีหน้าที่จ้างหนังแป๊บนึงเดี๋ยวบอกโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยไปใส่กับพ่อหมุกกันเนาะ
ไปใส่กับพอแต่ยูทูบเบอร์
เยอะ
โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับคนสวยชื่ออะไรครับ
คนสวยแย่แล้ว
ช่วยด้วย
ชื่ออะไรครับ
คนสวยแย่แล้วค่ะ
วันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
Enjoy เวอร์ โอ้ยมีจุกพี่น้อง
โอ้ไม่ได้ไปสิสูเด้อจ้าแม่บ่เป็นหยัง
เออ
แล้วก็
เดี๋ยวคนไหนพวก
ครอบครัวนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวมันเห็นของที่บ้านกูเนี่ยเขา
เออแม่นพ่อ
อีหลี
อากาบันให้ครับ
ก่อนมีแมว
พวกนี้ครับเบิร์แล้วเนาะเป็นเบิร์หนาครับแม่เป็น มีนาครับ
เป็นได
ช่องลงนะครับช่องเราช่อง
คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน
รีบกลับกลับเลย วันนี้ ตก
เอา
ตกอันนั้นน่ะช่องอันนั้นน่ะ
ลิฟต์เหรอ
ไม่ใช่ลิฟต์
ไฮดรอลิก
ล็อกไอ้ล็อกมันเป็นมันกว้างไง
เออ
ตอนพี่ต้นมาไหนก็ได้มันก็เลยกึกไปบาดเลย
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้ทีมของเราของกูนี่ครับ
ไปคอยได้เลือดจนได้พี่น้อง
บวมมั้ยนี่พี่
น้องฟุตบอลบวมเอาน้ำแข็งประคบเลย ไม่งั้นเขียวแน่เลย
ให้พี่ตั้นเป็นคนผิดเลย
พี่ตั้นเหรอ
ให้พี่ตั้นเลย
พี่ตั้นพี่ตั้นแกล้งน้องเหรอ
ทำน้องล้มน่ะ ขาน้องเป็นแผลเลย
bye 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 เจอกัน
พี่ตั้นน่ะเอาพี่ตั้นคนเดียวเลย
นี่
ใส่ไล่อีหยังอีก
แกล้งน้องเหรอ
เนี่ยขาน้องเป็นแผลแล้วก็บวมเลย
หนูไม่ระวังเอง
เออ
ก็กลัวพ่อล้มหัวฟาดพื้นเนาะ
เออ
พ่อก็ล้มของพ่อดีๆ
เออ
หนูไม่ระวังอ่ะ
แม่พ่อล้มลีลาวันเนี้ยกว่าจะล้มได้นะโอ้ยสโลมโมสั่นอยู่สั่นผู้หนึ่งขาอุ้มจนตกตกตกหู
เออคำเอลแล้ว
ของแล้ว
พอตั้น คำเอลแล้วคำเอลแล้ว เอะอะคำเอลตลอด
มันรู้เลยแหละถ้าฉันนอนน่ะฉันจะรู้ทันทีเลย
เออ
เอาพี่น้องค่ะ เอาอะไรนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงกันได้พี่น้องเด้อพอกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บของขึ้นรถกันเลยครับพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีจ้า
โอ้ยยูทูบเบอร์สาวนี่บอก
เอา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 ใส่ละหมองลง เอาโดนๆกันไล่ยามมื้อเช้าจังได้ไล่ดี
เออ เออ
สมัครกับบ่ค่อยไล่ดอก ไล่แต่ยามมื้อเช้าเช้าแปดเก้าโมงคนละ
ไปกระโมงให้เพิ่นตื่นมาเบิ่งเนาะ
ก็บ่มีผู้เบิ่งดอกมันสิบคนนี่แหละ <laughs> มึงหลายกูนี่บ่ได้มันอ้างช่อง
<laughs> พี่น้องครับบรรยากาศดีแห้ง เป็นลานแบบว่าริมโขงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับพระธาตุล่าหนองนะครับ พระธาตุกลางน้ำ พระธาตุกลางแม่น้ำโขง พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางหนองคายเด้ออำเภอเมืองก็แวะมาไหว้สักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมืองหนองคายมาขอพร ขอโชคลาภกันได้ครับ
คนสวยบอกว่าเจอกัน เจอกันบ้านพัก
คนนี้หยาสมัยหยือคักแท้เศร้ามากสมัยหยือคักแท้ เฮ้ย
ใช่คนมึงอุ้ย เจ้าข่าวเอาสติลืม เอาไปแล้ว
ไปแล้วจ้า แม่สนุกไหม
สนุก
แม่ enjoy เงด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 
ตอนนี้ก็ไม่ใช่คนเมื่อกี้คนที่บนเวทีนะครับแต่ละคน
เออ เอาอัดปิดไฟคือพากัน ว้าย
งูเหลี่ยมยิ้มมา
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับผมเตยล่าครับ
เป็นจังไดมื้อนี้เฮา
โอ้ยสุดยอดเมื่อย <laughs> ปวดขา
โอ้ยพี่น้องอยู่จนสอดแจ้งเนาะประทับใจ
ดีครับดีใจมาเล่น มีแต่คำ ประทับใจ
ชื่นชมอืม
คือคำชื่นชมแล้วก็
กำลังใจเนาะเออ
กะกำลังใจแม่นครับผมก็โอ้ถือว่าตั้งแต่ออกสาวนี่มาแบบสุดยอดครับเข้าใจแบบว่าขอบใจพี่น้องที่มาให้กำลังใจว่าจะพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งไทยเฮานะครับหลายๆงานนะครับขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านเด้อครับผมที่เมตตาหมอลำนกยูงทอง
แล้วก็ว่าที่เจ้าภาพในอนาคต
แล้วก็ว่าที่เจ้าภาพในอนาคตนะครับ พี่น้องสามารถซาวเสียงได้เด้อพี่น้องว่า อ่าท่านไหนได้ชมหมอลำนกยูงทองแล้วนะครับ ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าพี่น้องว่า คือหมู่ลูกหมู่หลานบ่กล้าเว้าเด้แต่จะให้อ่าคำตอบจากผู้เพิ่นที่เบิ่งผู้เพิ่นที่ชมนะครับ เป็นกระจกสะท้อนเงากลับมานะครับ ผม แต่ว่าบ่ได้ว่าเจ้าของ อันนั้นอันนี้เด้อันนี้บ่ดีกันเนาะปรับปรุงและก็แก้ไขพัฒนาต่อไปครับผมเนาะคำติคำย่องก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับศิลปินในการสร้างงาน
แมน
สร้างผลงานและก็มอบความสุขความบันเทิงให้กับแฟนเพลงนะครับผมพี่น้องฉะนั้นแล้วนะครับฝากพี่น้องเจ้าภาพใหม่นำนะครับให้กำลังใจและก็สนับสนุนเมตตาหมอลำนกยูงทองเด้อครับผมนะครับที่เบอร์โทรศูนย์
อืม
เก้า เก้า หก แปด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า หก แปด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หรือติดตามได้ที่ช่องทางของเพจนกยูงทองแฟนเพจนะครับและก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของเราได้ที่เพจนกยูงทองแฟนเพจพร้อมกับพี่น้องอยากเบิ่งผลงานการแสดงอยากเบิ่งภาพย้อนหลังนะครับวิดีโอย้อนหลังคลิปย้อนหลังไปติดตามชมที่เพจนกยูงทองแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube นกยูงทอง Official นะครับเบิ่งผลงานการแสดงในฤดูกาลนี้ปีแรกไม่ได้ถึงปีเด้
อืม ยังว่าได้ขวบ
ไม่ได้ถึงขวบเนาะครับผมยังไม่ได้ถึงขวบเนาะนะครับเข้าไปเบิ่งไปชมพี่น้องเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการโทรหาว่าจ้างนะครับจริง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 เอาไปงานของพี่ของน้อง
<laughs> เอาไปงาน นะครับสร้างความ เออสร้างความรุนแรงความบอกเขาอย่างความ อันเอียงเกาะ
ความม่วนความซื่น
ความม่วนความเสื่อนนะครับ
และไปเป็นดอกไม้ประดับงานนะครับของพี่ขอ่งน้องมหรสพประดับงานประดับการประดับงานของพี่ของน้องแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านด้วยที่ว่าจ้างไว้แล้วนะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม
นี อ่า
ลูกหลานหมอลำนกยูงทองไปเต็มรูปแบบลำเรื่องสอดแจ้งจบเรื่องแน่นอน
เลิศ
รับรองว่าหมอลำนกยูงทองลำเรื่องจบ
อ่าจบแน่นอน
จบแน่นอนครับ
เออ
อืม
ตะเวนบ่ขึ้นเฮาบ่เศร้า
บ่เศร้าครับเออ
เออ
เบิ่งพี่น้องแต่ละหม่องแต่ละบอนเพิ่นถือใจถืออกถือใจ
เออ
นะครับสิไกลสิไกลเฮาก็เลยจะจบเรื่องแล้วก็เต้ยจนจบนะครับผมฉะนั้นแล้วกำลังใจคือสิ่งสำคัญความฮักความเมตตากำลังทรัพย์ก็สำคัญคือกันในการดำเนินชีวิตในการสร้างสรรค์ขับเคลื่อนมอบความสุขเอาคาราวานมอบความสุขให้พี่ให้น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นงานวีกงานเจ้าภาพอย่าลืมไปให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ
แม่น อ่า ขอบคุณครับ โอ้โอ้โอ้
บอยบอย
ต่อไลน์บ่ ต่อไลน์มันบ่ ต่อไลน์มันบ่ ต่อไลน์มันบ่
อุ้ยแม่ แม่หนูเอานี้ก็ได้ แต่เป็นคนเปรี้ยว
โอ้ยเพิ่นเล่นจิ๋วจักมาไม่ใช่กบ
แม่
กินหลายหลาย
แม่จะเปิดแผงบอก
โอ้ยสู โอ้ยขาดโอ้
แม่
ย
สับปะรดด้วย
ขาดโอ้ย
สวยแย่แล้วไม่ได้กินแล้วคนสวยแพ้
เหตุ โอ้ยขาดโอ้ย
เอามามาแม่
แม่นี่สับปะรดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยนี่คือบอกเอามาลดติคือจังไหน ราคาสองคนเฮาเฮ้า แม่ ใช่ละ มาปิดคลิปให้แน่ จบไปแล้วไม่ใช่กบบ่สำบายพี่น้องครับ เจอกันงานหน้า นะครับ เร็วๆนี้ฝากพี่น้องไว้เด้อสำหรับศิลปินใหม่นกยุงทองนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับสำนักงานแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคำอ้วนสองคำก็อ้วนไปด้วยนะครับ สำหรับงานหน้าพบพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
เรา เป็นเป้าสายตาผู้คนต่อไป ไปเชื่อน้ำมนต์ ทั่วเที่ยวดอกเจยรายพัดยิ้มเปยบ่งรักเราตลอด